อ่ะสวัสดีลูกๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าอย่างเป็นทางการนะครับในเช้าวันที่ สามสิบนะครับสิงหาคมนะครับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายวิชาภาษาไทยกับคุณครูอดุลรักษาภักดีนะครับ รักกันเจอกันน้อยๆนะครับแต่รักกันให้นานๆนะครับวันนี้นะครับ ครูก่อนที่จะเรียนเนี่ยครูจะมามอบคาถาดีๆให้กับลูกๆทุกคนนะครับ เพื่อที่จะเอาไปใช้ในกระบวนการเรียนการสอนนะครับ คาถาวันนี้ก็คือคาถาหัวใจนักปราชญ์นะครับท่องง่ายๆเลยนะครับตั้งนะโมสามจบเสร็จปุ๊บแล้วก็สุจิปุริเลยนะครับ บางคนท่องได้ทีนี้ได้ได้คาถาจากคุณครูไปแล้วนะครับเราต้องเข้าใจความหมายของคาถาด้วยนะครับว่าสุคืออะไรสุก็คือสุตตะก็คือการฟัง นะครับอย่างเช่นกระบวนการเรียนการสอนวันนี้นอกจากเราพูดเราดูแล้วเราต้องฟังด้วยนะครับ นักฟังที่ดีจะทำให้เกิดกระบวนการความรู้สังเคราะห์นะครับเรื่องที่เราฟังและสามารถวิเคราะห์เรื่องนั้น ออกมาเป็นองค์ความรู้ได้นะครับอย่าลืมนะครับคาถาตัวแรกก็คือสุตตะก็คือ การฟังนะครับ ตัวที่สอง จินะครับจิตตะก็คือการ คิด อ่าสุฟังจิก็คือจิตตะก็คือการคิดเมื่อฟังแล้วนักเรียนต้องคิดตามในเรื่องที่คุณครูสอนหรือในเรื่องที่เรา ดูข่าวฟังข่าวเราต้องคิดตามว่าวิเคราะห์ว่ามันเป็นเท็จหรือมันเป็นจริงนะนะครับเมื่อรู้จักฟังก็ต้องรู้จักคิด นะครับต่อมาปุก็คือปุจฉา เมื่อฟังแล้วเมื่อคิดตามแล้วไม่เข้าใจอ่าก็จะเกิด ความสงสัยเมื่อสงสัยปุ๊บนักเรียนก็ต้องรู้จักถามเห็นไหมครับอ่าคุณครูครับทำไมถึงเป็นอย่างนี้ครับหรือบางคนปัจจุบันเนี้ย อาอาจจะไม่ได้เรียนออนไลน์นะครับอาจจะไม่ได้ ไลฟ์สดๆกับคุณครูนะครับ สงสัย เกิดข้อสงสัยปุ๊บเราจะถามใครดีว่าอินเทอร์เน็ตก็ไม่แรงนะครับจะวิดีโอคอลถามคุณครูก็ไม่ได้งั้นก็ถามคุณครูกรูเลยนะครับ Google นะครับ พิมพ์เข้าไปปุจฉาถามกับ Google เลยนะคุณครูกูก็จะตอบให้พวกเราเห็นไหมครับเมื่อฟังเมื่อคิดตามแล้ว สงสัยก็ถามอ่าถามทั้งกับคุณครูที่ตัวเป็นๆก็ได้หรือถามกับสื่อต่างๆก็ยังได้นะครับ เมื่อได้คำตอบแล้วถามปุ๊บได้คำตอบปุ๊บนักเรียน องค์ประกอบสุดท้ายนี่สำคัญมากคาถาตัวสุดท้ายก็คือ นะครับลิก็คือลิขิตะก็คือการเขียนหรือการจดบันทึก เมื่อนักเรียน ฟังแล้วคิดตามแล้วถามแล้วเกิดความเข้าใจแล้วนักเรียนต้องจดบันทึกเอาไว้ธรรมชาติของมนุษย์นะครับไม่มีใครที่จะจดจำเรื่องราวต่างๆได้พระพุทธเจ้าตรัสไว้เลยว่า ความจำเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนนะครับเป็นสิ่งที่ไม่ เที่ยงตรงนะครับเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นแล้วก็ตั้งอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็ดับไปเราจำไม่ได้นะครับแม้กระทั่ง memory ของ โทรศัพท์ คอมพิวเตอร์นะครับนานวันเข้ามันก็เต็มนะครับเกิดไวรัสเข้าไปแทรกแซงปุ๊บนะครับ ข้อมูลก็หายเช่นเดียวกันกับมนุษย์สัญญาก็คือความจำเนี่ย วันนี้จำได้แต่อีกอาทิตย์หน้าจำไม่ได้แล้วลืมนะครับฉะนั้นแล้วนักเรียนถามแล้วนักเรียนเข้าใจแล้วนักเรียนต้องเขียนเอาไว้นะครับสุจิปุรินะครับหัวใจนักปราชญ์ถ้านักเรียนลูกๆนักเรียนทำได้นะครับนักเรียนก็จะ กลายเป็นนักปราชญ์นักปราชญ์ก็คือผู้มีความรู้อ่ะนะครับอันนี้คาถาดีๆมอบให้ ครับมาว่าเรื่องที่เราจะเรียนกันในตัวชี้วัด วันนี้นะครับยังอยู่ในเรื่องของทสี่จุดหนึ่งนะครับหลักภาษานะครับเกี่ยวกับเรื่องของคำไทยเจ็ดชนิดอยู่นะครับวิเคราะห์หน้าที่ของคำในประโยคนะครับวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับคำเชื่อมนะครับอ่าคำเชื่อมเรียกอีกอย่างหนึ่งชื่อของเขาก็คือนะครับคำอะไรนักเรียนตอบได้ไหมครับใครตอบได้มาเอาคะแนนหนึ่งร้อยคะแนนจากคุณครูอดุลไม่ต้องสอบปลายภาคนะครับไม่ต้องสอบปลายปีเอาไปหนึ่งร้อยคะแนนเลยคำอะไรครับ คำสันอะไรครับ คำสันธานนะคำเชื่อมก็คือคำสันธานนะครับ หน้าที่ของคำสันธานหรือคำเชื่อมก็คือเขาบอกว่าไปเชื่อมคำกับคำนะครับไปเชื่อมวลีกับวลีไปเชื่อมประโยคกับประโยคอันนี้คือหน้าที่ของเขามีหน้าที่เชื่อมนะครับอ่าเหมือนน้ำตาลนั่นแหละครับทำให้มันหวานกลมกล่อมนะครับ อ่าเชื่อมข้อความเข้าด้วยกันคำเชื่อมก็จะมีนะคำว่าและ คำว่าแต่ คำว่าหรืออ่าคำว่าเลยคำว่าจึงอ่านะครับพอถ้าจุดจุดจุดก็หรือ เพราะ จุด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 จึงอ่า คำเชื่อมเหล่านี้นะครับ ปกติแล้วถ้านะครับ ไปเชื่อมคำกับคำนะครับ พอเราไปเรียนป หก ปุ๊บเนี่ยนะครับถ้าเชื่อมประโยคเข้ากับประโยคปุ๊บเนี่ยจากประโยคสามัญธรรมดานะครับ รวมกัน featuring กันกลายเป็นประโยคใหม่ขึ้นมาประโยคหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงอ่ะทีนี้นักเรียนมาดูต่อ ครับสองวิชาครับ <laughs> อ่ะนักเรียนมาดูต่อครับ คำเชื่อมที่ครูว่าไปแล้วนะครับอ่าถ้าเชื่อมด้วยคำว่าและนะครับ ประโยคนั้นจะกลายเป็นประโยคที่คล้อยตามกันนะครับอย่างเช่น ครูมีประโยคนะครับมีมีดีและเพื่อนๆนะครับนี่คือคำนามนะครับมีดีเป็น วิสามัญญนามเพื่อนๆเป็นคำนามทั่วไปสามัญญนาม มีดี และเห็นไหมครับเชื่อมในคำว่าและ อ่านั่งคุยกันนี่กลายเป็นประโยคนะครับนักเรียนดูนะครูจะชำแหละประโยคนี้ให้นักเรียนดูนะครับ มีดีมันจะแยกออกมาเป็นแบบนี้ มีดีมีดีประโยคแรกก็คือมีดีทำอะไรครับ นั่งคุยกันประโยคที่สอง นะครับ อ่า เห็นไหมครับครูจะใช้คนละสี คำว่าและคือคำเชื่อมนะครับ อ่าประโยคต่อมาคืออะไรครับ เพื่อนเพื่อนนะครับ เพื่อนเพื่อนนั่งคุยกัน เห็นไหมครับ คนไทยนะครับคนไทยฉลาดมากคนไทยเป็นคนที่รู้จักพลิกแพลงสถานการณ์ถ้าอยากจะเขียนว่ามีดีนั่งคุยกันและเพื่อนๆนั่งคุยกัน เยอะไหมลูก เยอะมากคุณต้องเขียนประโยคเดิมคำกริยาเดิมๆซ้ำๆ ก็เลยใช้คำเชื่อมเข้ามา เพื่อให้เกิดความ ง่ายแต่ยังคงความใจความสำคัญเหมือนเดิมก็คือทั้งมีดี นะครับเอานะครับ ลบไปหายนะครับ ทั้งมีดี และก็ เพื่อนๆนะครับกำลังทำอะไรกันครับนั่งคุยกันเห็นไหมครับจึงเชื่อมนะครับว่าและเขาเรียกว่านะครับ เขาเรียกว่าอะไรครับ เขาเรียกว่าประโยคที่มีคำเชื่อมด้วยคำว่าและ เป็นประโยคความรวมที่มีความคล้อยตามกันนี่ถ้าเชื่อมด้วยคำว่าและนะครับเขาเรียกว่าคล้อยตามกัน เพราะทำเหมือนเหมือนกันมีดีนั่งคุยกันเพื่อนๆนั่งคุยกันเชื่อมด้วยคำว่าและก็คือมีดีและเพื่อนๆนั่งคุยกันเห็นไหมครับตัวที่สองครับนักเรียนครับ เพื่อนๆบางคนยอมมีดีเพื่อประโยชน์ส่วนตนหรือนี่คำเชื่อมก็คำว่าหรือ หรือเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ถ้าเชื่อมด้วยคำว่าหรือปุ๊บ จะ ให้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วก็คือจะไม่สามารถทำได้เหมือนกันอย่างเช่นนะครับ ประโยชน์ส่วนตนหรือประโยชน์ส่วนรวมเลือกเอาครับ ถ้าเลือกผมเลือกประโยชน์ส่วนตัวครับหรือประโยชน์ส่วนตนครับอ่าคุณก็เอาแรกไป ผมเลือกส่วนรวมครับเห็นไหมครับเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งหรือเอาให้ง่ายๆอ่าครูมีนมกับขนมเนี่ย นะครับให้นักเรียนเลือกนะครับ ครูก็จะเขียนว่า นักเรียนจะเลือกดื่มนมหรือกินขนมเห็นไหมครับดื่มนม นะครับหรือ กินขนมเห็นไหมครับเชื่อมในคำว่าหรือต้องเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับต่อมานะครับ ทั้งหมดหยุดเล่นและหันมาฟังเห็นไหม ทั้งหมดหยุดเล่นและหันมาฟังครับ ปรากฏว่า อ่าทั้งหมดหยุดเล่น และหันมาฟังแสดงว่าทุกคนหยุดเลยแล้วก็หยุดเหมือนกันแล้วก็หันกลับมาฟังเหมือนกันมันจึงเชื่อมด้วยคำว่าและนะครับอันนี้คอยตามกัน นะครับ เห็นไหมครับเขาบอกว่าพอแยกออกมาก็จะเห็นคำว่าทั้งหมดหยุดเล่นแล้วก็ทั้งหมดหันมาฟังนะต่อมา เชื่อมด้วยคำว่าหรืออีกเขาแยกให้ดูเธอจะเลือกคนดีมีความสามารถหรือเลือกคนที่ซื้อเสียงเห็นไหมครับก็เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งเชื่อมด้วยคำว่าหรือนะครับอ่านะอันนี้คือคำเชื่อมนะประโยคของเขาก็คือเชื่อมคำกับคำเชื่อมประโยคเข้ากับประโยคนะครับ ต่อมา ไปดูคำเชื่อมอีกอ่าอันนี้คำว่าจึงนักเรียนมาดูคำว่าจึงนะ คำว่าจึง อันนี้เป็นเหตุเป็นผล นะครับเขาเรียกว่าเชื่อมแล้วเป็นเหตุเป็นผลนะครับมีดีไม่ทันมองเห็นน้องเปียคู่จึง เดินชนอย่างแรงเห็นไหมครับประโยคแรกก็คือมีดีไม่เห็นประโยคที่สองก็คือมีดีเดินชนเชื่อมในคำว่าจึงนะครับจึงเป็นเหตุเป็นผลนะครับนะต่อมา วันนี้นักเรียนจะได้ ฝึกแต่งประโยคด้วยในแบบฝึกทักษะนะครับ เขามีประโยคมาให้สองประโยคแล้วนักเรียนก็ใช้คำเชื่อมนะครับ อ่ามาดู นักเรียนครับมันจะมีอีกหนึ่งคำเชื่อมถ้าอยู่ป .หก นะ มีอีกหนึ่งคำเชื่อมครูเพิ่มมาให้นะครับในป .ห้า มันไม่มีเนี่ยอันนี้คำว่าถ้าจุดๆๆก็เห็นไหมครับ ถ้าประชาชน ต้องการให้ประเทศไทยเจริญประเทศเจริญก้าวหน้าก็ควรนะประชาชน ประชาชนก็ควรเห็นประโยชน์ของประเทศชาติมากกว่าอย่างอื่นอ่ะอันนี้ประโยคแรกก็คือประชาชนอยากเห็นประเทศเจริญก้าวหน้า ประชาชนควรเห็นประโยชน์ของประเทศชาติอันนี้คือประโยคที่สองแล้วเชื่อมด้วยคำว่า ถ้า จุดๆๆก็อันนี้คือคำเชื่อมเชื่อมประโยคสองประโยคเข้าด้วยกันนะครับเป็นเหตุเป็นผลนะครับก็ควรนะครับ อีกหนึ่งคำเชื่อมถ้าเราขึ้นมาป .หก แล้วครูจะลงรายละเอียดให้เยอะมาก เพราะตัวนี้เชื่อมแล้วนะครับขัดแย้งกันอันแรกเชื่อมแล้วคอยตามกันก็คือและ เชื่อมแล้วให้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งคือคำว่าหรือเธอจะดื่มนมหรือ อ่ากินขนมอ่า ฉันและเธอกินขนมอันนั้นคอยตามกันเธอจะดื่มนมหรือ กินขนม ให้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ถ้าเกิดเชื่อมในคำว่าแต่ เนี่ยเห็นไหมครับ เขาเรียกว่าขัดแย้งกัน ทำไปคนละทิศคนละทางครับ ขัดแย้งกัน <coughs> ขออภัยครับ ขัดแย้งกันยังไงอย่างเช่นมีประโยคสองประโยค ครูอดุล หล่อ <laughs> นะครับ แต่ เห็นไหมครับขัดแย้งกันแล้ว แต่ยังไงล่ะครับ ใจร้ายคุณครูอะไรใจร้ายเห็นไหมครับครูอดุลหล่อแต่ใจร้ายมันมีสองประโยคก็คือครูอดุลหล่อกับครูอดุลใจร้ายนะครับเชื่อมด้วยคำว่าแต่ปุ๊บมันจึงขัดแย้งกันนะครับ นะอันนี้เชื่อมด้วยคำว่าแต่นะครับคำว่าแต่ก็เป็นคำเชื่อมเหมือนกันเชื่อมแล้วจะเป็น ให้ขัดแย้งกันเนื้อความขัดแย้งกันทันที เนี่ยนะครับมาดูนักเรียนมาดูท้าย จบแล้วนะครูจะใช้เวลาแค่สิบกว่านาทีนะครับในการสอนหนึ่งตัวชี้วัดไม่ต้องเอาเยอะนะครับเมื่อนักเรียนรู้จักว่าคำเชื่อมเขามีหน้าที่อะไรในประโยคก็คือเขามีหน้าที่เชื่อมคำกับคำก็ได้เชื่อมวลีกับวลีก็ได้แล้วก็เชื่อมประโยคเข้ากับประโยคก็ได้นะครับพูดง่ายๆก็คือเป็นช่างเชื่อมนั่นแหละครับเหมือนเราตัดเหล็กออกเป็นท่อนเป็นท่อนเป็นท่อนนะครับแล้วก็ใช้เครื่องเชื่อมตา นกเพนกวินนะครับเชื่อมเหล็กให้ต่อกันเช่นเดียวกันคำเชื่อมก็คือเหมือนกับช่างนั่นแหละครับเชื่อมแล้วเกิดความสละสลวยเชื่อมแล้วทำให้เนื้อความนั้น เกิดความเข้าใจง่ายสื่อสารได้ละเอียดนะครับนะ คำเชื่อมในหนังสือเล่มนี้นะครับภาษาพาทีตอนป .ห้า ที่เรากำลังเรียนเนี่ยนะบางส่วนเหมือนกับคำสันธานนะ จากนั้นก็ต้องบอกว่าคำเชื่อมกับคำสันธานก็คืออย่างเดียวกัน มีเรื่องเล่านะครับ พี่ป .หก ปีการศึกษาสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดเนี่ย นะครับครูสอนครูให้พี่ป .หก พวกเราเนี่ย หาคำนักเรียนหาคำสันธานให้ครูหน่อยนะครับครูไม่บอกว่าคำเชื่อม ให้นักเรียนลองดูดิใช้หลักการในการค้นหาในหนังสือภาษาพาทีนี่แหละหาให้ได้หาคำเชื่อมให้ได้ขอไปหาคำสันธานให้เจอ เด็กยี่สิบสี่คนครับนักเรียนทราบไหมว่าเด็กยี่สิบสี่คนเปิดหนังสือทุกหน้าเลย ครูครับผมหายังไงก็ไม่เจอเลยไอ้คำสันธานที่คุณครูว่ามันคืออะไร ทุกคนยอมแพ้นะครับครูก็เลยบอกว่าคำสันธานก็คือคำเชื่อมนั่นเองเด็กนักเรียนถึงบางอ้อเลยครับอ๋อ นะครับ บางคนรู้จักแค่คำเชื่อมแต่ไม่รู้จักคำสันธานคำสันธานก็เป็น ชนิดเดียวกันกับคำเชื่อมนะครับอ่า นะครับตอนอยู่ป .หก แล้วคำเชื่อมที่เชื่อมข้อความหรือประโยคหลายประโยคจะแสดงตัวอย่างรายละเอียดในหนังสือภาษาพาทีตอนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกเพราะว่า พอขึ้นป .หก เนี่ยอ่าหลายๆปีที่ผ่านมาถ้ามีการสอบ โอเน็ต เนี่ยการ ทดสอบระดับชาติเนี่ย เป็น ตัวชี้วัดที่ออกข้อสอบบ่อยมากครับลูกๆโรงเรียนทราบไหมครับว่าถ้าเรามีพื้นฐานตอนเรียนอยู่ชั้นหก สาม ปีที่ห้าดีเกี่ยวกับคำเชื่อมพอไปเรียนป หกปุ๊บนะครับ เราก็จะเข้าใจง่ายนะครับเพราะครูจะปูพื้นฐานอย่างอย่างปีนี้เราเรียนป ห้า ครูบอกว่านักเรียนต้องรู้จักคำเชื่อมนะคำเชื่อมก็คือและหรือจึงแต่ก็เพราะจุดจุดจุดจึงถ้าอะไรก็ว่าประมาณนี้แล้วมันเชื่อมยังไงอ่าเชื่อมด้วยคำว่าและแล้วมันก็คล้อยตามกันเชื่อมในคำว่าหรือก็ต้องเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งเชื่อมด้วยคำว่าแต่ขัดแย้งกันเชื่อมในคำว่าอ่าจึงเพราะจุดจุดจุดจึงอ่าจึงเป็นเหตุเป็นผลนะครับ อ่าเพราะฉันตั้งใจเรียนจึงสอบได้ที่หนึ่งเห็นไหมครับมันก็จะเป็นเหตุเป็นผลกันนะครับพอขึ้นไปป หก ปุ๊บครูก็จะมาว่าเรื่องของประโยคประโยคสามัญเป็นยังไงถ้าประโยคสามัญเชื่อมด้วยประโยคสามัญแล้วจะกลายเป็นประโยคอะไรนะครับถ้าประโยคหลักนะครับมีคำเชื่อมแล้วมีประโยครองจะกลายเป็นประโยคอะไรนะครับนี่คือทิ้งท้ายเอาไว้แต่ยังไม่พูดรายละเอียดไว้รอเจอกันตอนอยู่ป หก นะครับว่าถ้ามันมีคำเชื่อมเหล่านี้แล้วจะกลายเป็นประโยคอะไรนะครับวันนี้ มีใครสงสัยอะไรไหมครับเกี่ยวกับคำเชื่อมเดี๋ยวครูจะให้พวกเราทำแบบฝึกทักษะนะครับใช้เวลาได้ค่อนข้างที่จะดีมากวันนี้สิบหกนาทีนะครับถ้าใครสามารถจะย้อนไม่เข้าใจก็สามารถนะครับย้อนกลับไปดู คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับเดี๋ยวครูจะลงใน YouTube ช่อง เจโล่แอนด์ ราม นะครับอย่าลืมไปกดติดตาม กด แชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ครูด้วยเพราะเดี๋ยวมีคลิปวิดีโออะไรเราก็จะสามารถกลับไปย้อนดูได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับมีใครสงสัยอะไรไหมครับเกี่ยวกับคำเชื่อม มีไหมครับ อ่าไม่มีครับเดี๋ยวครูจะสั่ง พิมพ์สั่งในไลน์นะครับว่าให้ทำแบบฝึกทักษะเรื่องอะไรนะครับเรื่องที่เรากำลังเรียนอยู่นี่แหละครับนะวันนี้ก็ชื่นชมและก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับขอให้ผ่านสถานการณ์ โควิดนี้ ไป นะครับน่าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้มาเจอกันในชั้นเรียนนะครับนะก็รักษาสุขภาพนะครับใครอยู่ในเขตพื้นที่ สุ่มเสี่ยงก็ ให้ระมัดระวังตัวเองนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัยจากโควิดนะครับอ้าววันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ